ฉันเห็นแล้วเนี่ย
เห็นไหมยิ้มเลยเห็นไหม
ถึงจะรู้
เนาะเห็นไหม นี่เห็นไหมใช่ไหม
ยิ้มถ่ายดิน่ะ มันถ่ายมันมืดอ่ะ เดี๋ยวนี้เห็น เออนั่นยิ้ม
เนี่ย
ยิ้มปากบานเลยเห็นไหม
โอ้ นี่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 
นี่เห็น
นี่ขึ้นชัดเลย
ชัด
แก่ผมแก่
ก็ให้
ยิ้มยิ้ม เอาแม่ขอหน่อยแม่
อยู่นี่
ยิ้มเลยไหมปากบานเลยนะ
ชอบใจชอบใจชอบใจ กดไว้กดภาพ
ถ่ายไว้ถ่ายวิดีโอไว้
ไม่มีไหมคลิปมีป่ะมีแต่มันมืด
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เห็นไหมเนาะ ลูกตาเนาะในปากยิ้มเลยนะ
แค่นั้นน่ะ
เห็นนี่
นั่นน่ะ
แก่มากแล้ว
นั่นแก่แล้ว โอ้ไม่ให้เห็นเลยนั่นน่ะ
เจ้าแม่ เจ้าแม่แล้วให้โชคให้ลาภ
พอดีหนูถ่ายเมื่อกี้หนูถ่ายเลขตรงนี้ไงหนูเห็นแล้วมีคนแอบมองอยู่หนูก็เลยลองถ่ายดูสิ
เห็นไหม ก็ยังไม่ไปไหน
นี่ เนี่ย
โอ้เขาขึ้น
โอ้โห แก่มาก
มี
นี่บนบน
ดูเลขอยู่เฉยๆดูเลขอยากมีเลข
ข้างบน
เลขอะไรบ้างไหมเนี่ย
เหมือน75
ฮะ เหมือน75จริงนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยยิ้มใหญ่เลยเนี่ย
ทีเดียวได้เลย
อยู่
ดีใจ ไปงดไม่เห็นเนาะ
นี่75เนี่ยเห็นไหมเห็นเลข5ไหม
เลขอะไรอีกตัว
สามตัวแม่ ขอแม่เอาสักสามตัว
นี่เห็นชัดเลยเนี่ยนะ นี่ไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย
โอ้มาให้ลูกหลาน
เนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เป็นรูปเป็นร่างเลยหน้า